2เลยเริ่มเลย
เอาเถอะโอ้ยเจ็บมัว
เจ๊หาซ่อนเนี่ยของจะพ้น
พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปอยู่ไหนพี่ป๊อปแสดงตัวพี่ป๊อปอยู่ไหนพี่ป๊อปออกมาพี่ป๊อปพิมพ์เร็วพี่ป๊อปไม่เอา อ้าว ไอ้ป๊อป ไม่ใช่พี่ป๊อป
ใคร
ไอ้ป๊อป
ทำไมอ่ะ
น้องป๊อปไง น้องป๊อปน้องป๊อปอะที่เอา
อ๋อที่เรียกว่าไอป๊อปเหรอ
ไอ้ป๊อป
เสียงอะไรอ่ะ ไอ้มา
เอาตะเกียบไงซ่อนมันเอาคุย
น้องที่เอาตุ๊กตา
โอ้
อ้าว
มาให้ใช่ไหม
ใช่
ที่เอาแก้ว
ไม่เอา
ที่น้องเอาแก้วมาให้อ่ะ
มาให้ไงหนูใช้แก้วแล้วจริงน่ารัก
แก้วเธอเป็นสิ่งจัง
ใช่หนูกดหน้าทั้งวัน
ตอนนี้เหรอครับ
มาสองแล้ว
มา2แล้วครับ challenge ของป๊อปอะไรนะ20แดง เหรอ20แดงใช่ไหม
ได้หนึ่งเท้าปะ
แลก1เทาใช่ไหม
ใช่ไหม
ตีตี
ใช่ไหมป๊อป
ตีตีตี
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ไม่มีแล้ว
ค้างสะดุด
หนูเอาออกเลย
ไม่มี
ปึ๊บได้ใช่ครับโอเค
บอแบ บอแบแล้ว
ฮาก็นูก็กนา เฮอก็เนอมาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่งโอ้ยมันใส่โตดวะ มามันใส่โตดมานี่
รถมันรถ แตกนะ
มาอีกหนึ่งแล้วท้าย
มาอีกหนึ่ง
มาอีกสอง
เป็นหก
หกแล้วทุกคนหกแล้วเลยอีก14
โอ้โห ทำไม
ได้ยินปะ
อะไรอ่ะโตดเหรอมัน เปิดไปแล้ว
ลงมาลงไหม ลง มันไปเคี่ยวไปเกาโซฟา
ทุกคนไม่มีอะไร
ลงเออ
ไม่มีอะไร
เอาสักหน่อย
ถูกต้อง ไปเข้าบ้านเหรอ
ใครตบหน้า
นี่ แรง มันไปทุกอะ
มานี่มามานี่มาวางนี่มา
จะมาเข้าห้องแล้ว
นี่มา โอ้ไม่เข้าไม่เข้า บึ๋งดึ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 ง
มีนะ
ตอนนี้หกแดงแล้วทุกคน
ดึง ตอนนี้6แล้วนะคะอันนี้เป็น
20 แดง
challenge
ของ
ของวันนี้คือไปจบ challenge ของวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคไหม
ทำไมเอาอะไรไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
เร็ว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 เอ้ยไอดีมมันนั่นยัง
ฮะ
ไอดีม
จองแล้ว
โอเค
4 ทุ่มแต่ว่า
มาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่งแล้วก็มาอีกสอง
เป็น3
ไม่เอา
ตอนนี้เป็น9แล้วทุกคนเหลือ11
ไม่เอา
เหลือ 11แล้วทุกคน
ลากกระเป๋าได้ใครลากจะกลับกระเป๋า
ขอบคุณครับ
กระเป๋า
สมฤทัยพี่สมฤทัยขอบคุณนะครับ ปิชาเรวันนี้ทุกคน
แม่นั่งนี่ไว้
ไปทีละน้อยๆค่อยๆไปค่อยๆรักกัน <laughs> แบบค่อยๆรักกัน
อันนี้น้อยจริงใช่ปะ
แบบค่อยๆรักกันแบบว่าค่อยๆไปทีละนิดหน่อยแบบค่อยๆรักกันไป นานๆฉันเอาไปไลฟ์อ้วน
จะเอาตะเกียบ
มานี่มา